ไอ port ตรงนี้ไอตัว pin ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ มันจะตำแหน่งเดิมนะครับแต่ว่าสี อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในที่ใช้งานตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สีมันจะไม่แตกต่างเลยมันค่อนข้างเป็น standard ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ นะก็สังเกตว่าแบบนี้ก็คือสวิตช์จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็น chipset ตัวนี้เป็น south bridge นะครับ หรือบางรุ่นที่ south bridge ไปรวมไว้กับ north bridge แล้วก็จะสวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้ตรง chipset นะครับโดยที่คำสั่งก็จะมีผ่านออกมาตรงนี้ อาจจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็น MOSFET หรือเป็น FET อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อมีคำสั่งวิธี gate นะครับไฟที่ขา พี เอส on ก็จะถูกดึงลง ground นะครับเพื่อให้ไฟชุดอื่นๆได้ทำงานต่อ ก็หลักการทำงานของเขาก็ประมาณนี้ไปดูอีกวิธีอีกแบบหนึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีตัวนี้ ไม่มีเฟสไม่มีทรานซิสเตอร์นะครับก็คือตรงๆเลยมาที่ ไอ โอ นะครับก็จะ ก็จะถูกดึงลง ground โดย ไอ โอ ตรงนี้นะครับอาจจะเข้าไปใน ground ในในตัวของมันเลย สวิตช์ก็จะอยู่ตรงต่อเข้าหาขา chipset อีกแบบหนึ่งก็สวิตช์จะมาอยู่ที่ ไอ โอ นะครับ ก็ใครที่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าหรือเรื่องอิเล็กก็น่าจะพอดูออกนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ก็ก็ฟังไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับ อันนี้ไฟสองร้อยยี่สิบตรงนี้ที่พูดถึงเมื่อกี้ ก็คือชุดนี้นะครับ ต่อเข้ามาชุดนี้ผ่าน line filter line filter ก็คือ กรองไฟ เอ ซี นะครับการกรองไฟ เอ ซี ป้องกัน noise ป้องกันสัญญาณรบกวนต่างๆนี่ก็คือชุดนี้ เนี่ยชุดนี้คือชุด line filter นะครับ ชุด line filter ก่อนจะเข้าไป line filter อาจจะมีฟิวส์ตัวนี้ต่ออยู่นะครับ วิธีสังเกตว่า power เราช็อตหนักไม่หนักนะครับสังเกตที่ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ถ้าฟิวส์มันขาดแต่ว่ายังขาวขาวอยู่นะครับยังจุดตัวอยู่ก็แสดงว่ามัน อาจจะช็อตไม่หนักนะครับแต่ว่าช็อตแบบดำปี๋เลยนะครับนั่นก็คือวงจรฝั่งนี้นะครับช็อตอย่างรุนแรง ต่อให้ใส่ฟิวส์เข้าไปยังไงก็ช็อตเหมือนเดิมนะครับ สังเกตที่ฟิวส์ก็จะรู้ว่ามันช็อตหนักไม่หนักนะครับเนี่ยคือฟิวส์ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ผ่านจากฟิวส์ไปแล้ว ก็ไดโอด bridge นะครับ นี่ไดโอด bridge ก็ตัวนี้เหมือนเดิม นะครับ เข้าใจได้ไม่ยากแล้วนะ C filter สองตัวนี้นะครับ ถ้าเราวัดจุดนี้ จุดนี้จุดกาวนะครับ แล้วก็วัดคร่อมคือวัดคร่อมสองจุดนี้นะครับ มันจะได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับ เนี่ยนะครับ C C ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราวัดคร่อมสองตัวเมื่อกี้เนี่ย มันจะต้องได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยโวลต์นะครับ ตรงนี้ก็คือเรียกว่าไฟสูงนะครับ วัดเทียบกาวให้ถูกนะครับ คือกาวฝั่งนี้ กาวฝั่งนี้กับกาวฝั่งนี้คนละส่วนกันนะครับนะครับ ก็คือจากไฟ สามร้อยโวลต์ตรงนี้ เมื่อฟิลเตอร์แล้วไฟมันเรียบแล้วนะครับ เนี่ยมันต่อมาเมื่อจะมี R ตัวนี้ต่ออยู่นะครับ R ตัวนี้ก็คือไอตัว น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้อ่ะสองตัวนี้ฮะ ทีนี้มันไปไหนต่อ มันเข้ามาขด primary นะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ มันทำงานได้ทันทีนะครับ วงจรตัวนี้เขาออกแบบมาให้ เมื่อมีไฟเข้ามาทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันทำงานได้ทันที เพราะว่ามันมี R อีกตัวนะครับ ต่อเข้ามาที่ขา gate นะครับ เป็นการ จัดวงจรแบบ Fixed Bias นะครับ Fixed Bias ก็คือเมื่อมีไฟเข้ามารอที่ขา collector นะครับ แล้วที่ขา base ก็ เมื่อมี R ต่อเข้ามา fix แล้วก็ gate มันเปิดแล้วก็ทำงานครบวงจรนะครับ แล้วก็หม้อแปลงชุดนี้จะทำงานได้ทันทีนะครับ นี่หม้อแปลงชุดนี้ ทันทีที่ไฟเข้ามานะครับ switching ชุดนี้เป็น switching ชุดแรกที่ทำงานนะครับ และหม้อแปลงชุดนี้ก็ทำงานชุดแรกเลย แล้วก็มีไฟออกมานะครับ ตรงนี้ผ่านไดโอด มองเห็นไหมครับ เนี่ยครับคือไดโอดตัวนี้ ดี สามสอง ครับ พอผ่านไดโอดมาแล้ว มันจะมาเลี้ยง ไอ ซี ชุดนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ผ่าน อาร์ ห้าสาม มานะครับ มาตรงนี้นะครับ วี ซี ซี นี่ก็คือไฟเลี้ยง นะครับ ตรงนี้ เมื่อ ไอ ซี ตัวนี้มันทำงานนะครับ มันก็จะมีไฟ พี เอส on ออกมา เอ่อตัวนี้มันไม่ได้ใช้ตัวนี้เป็น พี เอส on นะครับ พี เอส on มันใช้ เป็น op amp ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถูกสั่งงานโดย ถูก control โดย ไอ ซี ตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยไฟ พี เอส on เส้นนี้ ตรงนี้ก็คือตัวนี้ เส้นสีเขียวเนี่ยครับ ที่เราบอกว่าเราจ้ำกับเส้นสีดำแล้วไฟมันจะออกมาครับ อันนี้เขาเรียกว่าไฟ พี เอส on ก็คือเส้นสีเขียวตัวนี้ นะครับ เนี่ยก็คือเส้นตัวนี้ อันนี้คือเส้นสีเขียวนะครับ เส้นนี้มันจะมีไฟออกมาอยู่ประมาณสัก เออ สามจุดสาม หรือ ห้า โวลต์ แต่ใน power brand name อาจจะมีอยู่สักถึง สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ ก็มีอยู่ เนี่ยคือเส้นสีม่วงนะครับ เส้นนี้เนี่ยจะถูกส่งมาเลี้ยงชุดนี้ก่อนนะครับ เอาตัวสวิตช์ตัวนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวไปหาดูผมมีมีลงคลิปไว้อยู่ มีรายละเอียดอธิบายไว้อยู่นะครับ แต่เอามาให้ดูว่าเนี่ยก็คือเส้นสีม่วงกับเส้นสีเขียวเนี่ยคือออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ จากวงจรชุดเมื่อกี้ นะครับ พี จี ตัวนี้ก็คือไฟ Power Good ไฟ Power Good นี่ในใน ใน Power มันจะเป็นเส้นสีเทานะครับ ไฟ Power Good ออกมานะครับ ทันทีที่ไฟ Power Good ออกมานะครับ ใน ในอันนี้ของเขานะครับ ใน ใน Power Sequence อ่ะนะครับ เขาจะบอกว่าประมาณ ยี่สิบห้า millisec ทันทีที่ Power Good ออกมาประมาณ ยี่สิบห้า millisec นะครับ ไฟชุดที่เหลือจะต้องถูกจ่ายออกมานะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง มีไฟ สาม โวลต์ สามจุดสาม โวลต์นะครับ เส้นสีส้มนะครับ ลบ สิบสอง โวลต์ บางวงจรก็ไม่ได้ใช้นะครับ ลบ สิบสอง โวลต์ เส้นสีน้ำเงินนะครับ ไม่ได้ใช้งาน บาง บางวงจรก็ใช้ บางวงจรไม่ได้ใช้ เส้น ห้า โวลต์นี่เราก็คุ้นเคยกันอยู่นะครับ ห้า โวลต์ เส้นสีแดง สิบสอง โวลต์ ก็เส้นสีเหลืองนะครับ ลบ ห้า โวลต์นี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ บางบอร์ดก็อาจจะมีเส้นสีขาวนะครับ ก็ทันทีที่ไฟไฟ power good ออกมาเนี่ยครับ มันจะมีคำสั่งมาให้ ทรานซิสเตอร์ ชุดนี้ทำงานนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ชุดนี้ ซึ่งบางวงจรอ่ะ ชุดชุดนี้นะครับ ชุดชุดนี้อาจจะไม่มี และจะมีแค่ชุดนี้เลยนะครับ ก็แล้วแล้วแต่การออกแบบนะครับ ทีนี้พอชุดนี้ทำงาน นะครับ มันมีการเหนี่ยวนำออกมาฝั่งนี้ และชุดนี้ทำงานอีกทีหนึ่งและมีการเหนี่ยวนำออกมาทางนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้มีการเหนี่ยวนำนะครับ แล้วก็มี มีไฟออกมาฝั่งชุดของเดี๋ยว ไล่ไปให้ดูในใน ของจริงก่อน ว่าหม้อแปลงชุดนี้ก็คือตัวไหน หม้อแปลงชุดนี้ก็คือ อ๋อนี่ตัวนี้มันมีอยู่แค่สองสองอันเองเนาะ ก็จะประมาณตัวนี้แหละครับ มันก็จะต่อคู่กันอยู่สองอันนะครับ ตัวนี้ ครับ ของจริงในชุดนี้ก็คือว่าไอ ไอชุดนี้มันไม่มีนะครับ ก็คือชุดนี้ไม่มีนะครับ ก็มีแค่ชุดนี้เลยนะครับ ก็เลยทำให้มีหม้อแปลงแค่สองชุด ก็คือมีชุดนี้ กับชุดนี้นะครับ แต่ในวงจรรูปนี้มันมีชุดนี้อยู่นะครับ ก็ให้เข้าใจว่าหลังจากที่ switching ตัวนี้มันทำงานนะครับ ฝั่ง primary มันทำงาน มันก็จะมีการเหนี่ยวนำข้ามขดออกมาฝั่งนี้เป็น เอ ซี อยู่นะครับ ก็เนี่ยพอผ่านไดโอดมาตรงนี้เป็น half wave นะครับ ผ่านไดโอดตรงนี้มาอีกทีสองอันเนี้ยสองอันก็เป็น full wave ผ่านขดลวด ครับ ผ่านตรงนี้มาถึงจากตรงนี้เป็น เอ ซี นะครับ มาตรงนี้เป็น เอ ซี ผ่านไดโอดมาเป็น ดี ซี แล้วผ่านขดลวดมามี C filter ตรงนี้อยู่เพื่อกรองไฟให้เรียบนะครับ นะครับ ครับนี่คือไดโอดในชุดนี้ ชุดพวกนี้ก็คือ เราจะเห็นเป็นไดโอดชุดนี้นะครับนี่ ไดโอดตัวนี้ก็แปลงไฟจาก เอ ซี เป็น ดี ซี มานะครับ ก็คือฝั่ง ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ C filter ชุดนี้นะครับ มันก็คือ ชุดนี้นะครับ ที่เราเคยเห็นมันบวมๆปูดๆนะครับ เปลี่ยนแล้วก็หายนะครับ อาการเกี่ยวกับอะไรนะ ใช้ใช้งานอยู่แล้วก็ดับบูตเข้า Windows แล้วก็ดับเล่นๆไปสักพักดับอะไรพวกนี้ก็คือวัตต์มันจ่ายไม่เต็มก็คือไฟ ก็คือ C พวกนี้เวลาใช้งานไปนานๆน่ะ ค่าความจุมันลดลงนะครับ หรือบางอันถึงขั้นว่าปูดป่องขึ้นมาเลยก็มีนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้นะครับ นั่นก็คือ C C ชุดนี้นะครับ ก็จะได้ไฟออกมาชุดนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปเลี้ยง วงจรชุดไหน วงจรชุดนี้นะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ ก็ก็ถามถามไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมก็จะจะมาตอบให้ทีหลังนะครับ ก็ไม่รู้ผิดพลาดตกหล่นไปตรงไหนนะครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวค่อย ถามกันเข้ามาอีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ